สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ พบกับเกษตรตำบลคนเล่าเรื่องอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับจะสอนวิธีคำนวณเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเกษตรตำบลคนเล่าเรื่องครับ สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้นะครับในการคำนวณก็คือ สี่ เรื่อง หนึ่ง ราคารัฐบาลรับประกัน ดูได้จากข้อมูลผลผลิตเฉลี่ยข้าว ห้า ชนิดในโครงการประกันรายได้นะครับ ข้าวแต่ละชนิดราคาจะต่างกัน ข้าวเปลือกหอมมะลิรับประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่น บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เรื่องที่สองคือผลผลิตเฉลี่ยในโครงการประกันรายได้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ผลผลิตเฉลี่ยกิโลกรัมต่อไร่อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัม ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ผลผลิตเฉลี่ย สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ข้าวเปลือกเจ้า ผลผลิตเฉลี่ย หกร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม ข้าวเปลือกหอมปทุม หกร้อยสอง กิโลกรัมต่อไร่ และข้าวเปลือกเหนียว สามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ผลผลิตเฉลี่ยเป็นราคา ผลผลิตเฉลี่ยข้าว ห้า ชนิดในโครงการประกันรายได้ครับ ซึ่งจะใช้ฐานตัวนี้นะฮะมาคำนวณ และสิ่งที่ต้องรู้เรื่องที่สามนะครับ คือในเรื่องของราคากลางตามประกาศนะครับ ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามสิบสาม แต่ละงวดจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวันที่เกษตรกรแจ้งเก็บเกี่ยว ตามที่ลงทะเบียนเกษตรไว้นะครับ จากนั้นนำราคาอ้างอิงข้าวในแต่ละงวดที่เราเก็บเกี่ยวมาคำนวณ และสุดท้ายสิ่งที่ต้องรู้ในเรื่องที่สี่นะครับ คือส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินแต่ละงวดนะครับ ดูได้จากราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในแต่ละรอบตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สาม งวดที่สามสิบสามนะครับ แล้วแต่เกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนไว้นะครับ เกษตรกรท่านใดอยากทราบข้อมูลรายได้ที่จะได้จากโครงการ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยครับ สูตรคำนวณโครงการประกันรายได้ สามารถนำข้อมูล ทั้งหมดนะครับที่กล่าวที่กล่าวข้างต้นแล้วมาใช้คำนวณเพื่อจะรู้ เงินโครงการประกันรายได้ก่อนใคร